สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้คุณผู้ชมกำลังอยู่กับรายการอะไรครับ
ชิกะดี้ on เค ซี จ้า
เอาวันนี้แปลกตาไปหน่อย
ค่ะ
อ่า
ดิทำไมแปลก
วันนี้มีพี่เจ๊เข้ามานะอะไรนะคนเก่าหน้าเก่าแต่วันนี้มาลุคใหม่ๆหน่อยนะ
เหมือนคนใหม่ไหมคะ
นะ
อ่า
สวยขึ้นนะ
สวยขึ้นนะ
เออขอบคุณค่ะ
แต่คนบอกว่าพี่เจ๊ไปทำอะไรมาสวยขึ้นนะ
แกล้งชมหรือเปล่าคะเนี่ยรู้สึกซ้ายขวาเลยมันเป็นคู่กันเลยนะคะ
จริงเขาบอกพี่เจ๊ทำอะไรมาสวยขึ้น
ไม่เราคงจิตใจเริ่มสบายขึ้นอะไรเงี้ยค่ะเลยต้องกลับมาจัดรายการใหม่อีกครั้ง
ไม่จริง
อะไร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 เริ่มเริ่มอยู่ตัวเริ่มลงตัว
หนึ่งอะไรก็ เริ่มลงตัวอยู่ตัว ใช
นะห่ลายๆอย่าง
ไม่หรอกแอบเมาส์เห็นเห็นชีก็แบบนี่เหมือนกันนะแบบโอ้ยผิว
สำหรับสำหรับ เสริมสวย
อะไรล่ะคะ
เผลอเสริมสวยเต็มที่
เอ้าธรรมดาของการการเสริมสวยกับผู้หญิงมันเป็นสิ่งคู่กันนะคุณ
นิดนึงเนาะ โอ้ น้องชีพูดถูกมากเลยค่ะการดูแลตัวเองนี่สำหรับผู้หญิงเนี่ยใช่เลย
อ้าวจริง
สังเกตอะไรนะพี่เจ๊มาครั้งนี้ที่ดูอ้วนมากเลยนะ
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพี่เจี๊ยบเลย
ไม่เกี่ยวเลยเหรอ
อ้าวสำหรับสมาชิก เค ซี ที วี นะครับที่เป็นสมาชิกมาแบบ
ค่ะ อืม
แต่ดั้งเดิมแล้วเนี่ยแน่นอนว่าจำพี่เจี๊ยบได้แน่นอนนะครั่บเพราะ
ใช
ใช่ค่ะ
หายไปพักเดียวนะเมื่อก่อนก็เคยมาจัดรายการที่เป็นรูปแบบเก่าอยู่นะก็คือรายการสวรรค์
อืม ค่ะ
ส่วน
หวานสวย
สวยเรา
สวย
เราช่วยกัน
ช่วยกัน นะครับก็พี่เจี๊ยบออกไปตอนตอนช่วงที่หยุดไปเนี่ยนะอาจจะไปเคลียร์เรื่องธุรกิจนะเรื่องส่วนตัวเรื่องอะไรพวกนี้มีมีแฟนรายการหรือแฟนเคเบิลพูดถึงบ้างไหมเวลาไปเจออะไร
อืม อ่าว่าไงบ้าง
มีค่ะเคยไปกินเอ่อข้าวต้มข้าวต้มกับไอ้อะไรนะต้มเลือดหมู
อ่าฮะ
อ๋อ
เขาเห็นหน้าปุ๊บเขาทักเลยค่ะ
ทักว่า
เอ๊ะ เราใส่หมวกไปแล้วนะใส่เสื้อแบบว่าแจ็คกงแจ็คเก็ตคือแบบขี้เหร่มากอะแต่เขาทักว่าเอ๊ะคุณหน้าตาคุณคุณนะน้องใช่อยู่เคเบิลทีวีหรือเปล่าที่อ่านข่าวหรือเปล่าบอกใช่ค่ะ
อ๋อ
แต่คนจะติดรายการเอ่ออืมท่องเที่ยว Let's go เยอะมากถามหาเยอะมากใช่ใช่
Let's go เหรออ๋อ Let's go คนถามถึงเยอะ นะแต่ว่าแหมยิ่งความสวยกับ Let's go มันไปด้วยกันไม่ได้นะตอนนี้ก็ต้องลุยหน่อยไง
อืมอืม
นะ
นิดนึง
ค่ะ
และกลับมาอยู่ในสตูดิโอเหมือนเดิม
ค่ะ
ใช่
นะครับก็สำหรับพี่เจี๊ยบนะครับเนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นคนเก่า
อืม
นะแต่วันนี้มาลุคใหม่เนี่ย
ใช่ใช่
ก็จะมาช่วยเราสองคนนะเอ็ดดี้นะมาเมาส์กันมาพูดมีเรื่องราวเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมีเรื่องที่มันเป็นอะไรอ่ะเป็นกระทู้เป็นประเด็นร้อนๆในโลกไซเบอร์เนี่ยจะมาฝากกัน
ใช่ว่าแบบในมีในรอบโลกนี้มีการเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างอะไรที่มันเป็นประเด็นในรอบสัปดาห์ที่คุณผู้ชมควรรู้พี่เจ๊ก็จะมาอัปเดตไปพร้อมๆกับพวกเราเลย
อ่าใช่เอ็ดดี้บอกเวลาของรายการชิคกับดี้
ค่ะ
on เค ซี ก่อน
ก็รายการของ ชิกะดี้ on เค ซี นะคะก็จะเริ่มแรกก็จะวันอาทิตย์นะคะสามทุ่มถึงสี่ทุ่มทวนอีกครั้งในเวลาตีสองถึงตีสามคืนวันอาทิตย์แล้วก็เช้าวันจันทร์แปดโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้าค่ะ
ค่ะ
ส่วนช่องทางการติดต่อของพวกเรานะคะสามคนนะคะมี
อ่า
Facebook ปภาวดีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็ Facebook ของคุณอัศชินะคะภาษาไทยแล้วก็ Facebook ของพี่เจี๊ยบพัชรพรอบอ้อมนะคะเราจะขึ้นให้ข้างล่างเลยละกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม อ่าวันนี้นะครับก็ยังมีเรื่องที่จะมาพูดคุยกันจะมาเมาส์กันสามคนนะแล้วก็รวมถึงคุณผู้ชมด้วยนะสัปดาห์เจ็ดวันที่ผ่านมาเนี่ยก็มีคนที่เฟซมาใน
อืม ค่ะ
Facebook นะของทั้งของผมเองของเอ็ดดี้นะฮะแล้วก็
เยอะเลยใช่ไหมคะ
ก็มีมีมีนะครับแต่ว่ามีส่วนมากเนี่ยจะเป็นการ
มีมี
อ่าอัปเดตสถานการณ์ในนครสวรรค์ถนนเส้นนั้นขรุขระรถ
ใช่
อืม
ติดฝนตกสัปดาห์ที่ผ่านมาจะเกี่ยวกับเรื่องฝนตกนะ
ตก
ค่ะใช
เพราะมีฝน่ตกลงมา
มีหนึ่งเรื่องคือหนึ่งฝนตกสองป่วยสามลูกจะเปิดเทอมในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ใช่แล้ว แล้วฝนตกนี่จะเป็นช่วงที่ตอนเลิกทำงานแล้วนะคะ
ใช่เหมือนเหมือนว่ากลั่นแกล้งใช่ไหม
<laughs> ประจำเลย ใช
พอแบบป่ระมาณห้าโมงเย็นปุ๊บเนี่ยจะเริ่มละเริ่มลงมาแล้ว
ใช่ไม่งั้นเช้าเช้ากำลังหลับสบายปุ๊บก่อนสองโมงตกลงมาเลยค่ะ
อืม
ส่วนมากจะตกวันไหนรู้ไหมพี่แจมวันจันทร์ งงไหมไหมตกวันจันทร์อ่ะเนี่ยมันจะมีมันจะมีตลาดนัดตรงเนี้ย
อืม อืมก็ยังสงสัยอยู่
<laughs> ส่วนมากเหมือนตกว่ากลั่นแกล้งพ่อค้าแม่ค้า
เป็นประเด็นเลย โอ
ยังไง
แม่ค้า
้
ไม่รู้
บ่นบ่นเลยตกวันไหนตกวันจันทร์ทุกที
อ่าใช่นะแต่ก็แหมแต่ก็มันก็เป็นช่วงเดียวอ่ะช่วงหน้าฝนเนาะ
อืม นะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็พูดถึงฝนตกมันก็มีส่วนดีคือว่าชาวไร่ชาวนาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
แต่นะ ก็มีส่วนดีส่วนเสียสำหรับเอ่อพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของ
แต่พอ
ใช่
อืมนะ
ค่ะ
เอามีข่าวเกี่ยวกับนครสวรรค์นะสองสามข่าวด้วยกันจะมาพูดคุยกันในช่วงแรกก่อนเลยนะจะพูดนครสวรรค์ให้หมดแล้วก็จะไปเรื่องราวในโลกไซเบอร์
ค่ะ
ค่ะ
ในต่างประเทศเขาก็มีเรื่องราวอะไรกันที่นครสวรรค์ช่วงนี้สองคนสองสาวได้ผ่านไปแถวแฟรี่แลนด์บ้างไหมผ่านไปบ้างไหม
แล้วก็
ถ้าถ้าถ้าพี่ยังเลยค่ะ
ผ่าน
ยังเลยอ่ะเอ็ดดี้เอ็ดดี้ผ่านไหม
ถ้าตรงที่ผ่านเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงไหม
ผ่าน
มีอะไร
คะ
ที่เห็นว่าเฮ้ยไปไปที่แลนด์เขาเป็นอะไรเขาจะเอาเขาแบบจะทำเหมือนฉากให้มันเป็นภูพงภูเขาเขียวๆมี
เปลี่ยนแปลงแวบแวบไหมแวบแวบ
คือคือเหรอคะ
เมื่อมีรถแบบรถรถอะไรรถจี๊ปอะเขาเรียกรถจี๊ปที่ที่บุกป่าคุณผู้ชมมาอยู่ด้านหน้าแฟรี่แลนด์เลย
อืม
อืมงงไหมงง
อืม
งง
สงสัยไหม
คิดในใจเฮ้ยแฟรี่แลนด์เขาเปลี่ยนธีมทุกทีเราจะเห็นแบบเขาหวานหวานแหววๆเป็นนักธุรกิจเฮ้ยแฟรี่แลนด์เขาเปลี่ยนเปลี่ยนแบบธีมห้างสรรพสินค้าหรือเปล่ามันเกิดอะไรขึ้น
ไม่ทางแฟรี่แลนด์ทางคุณสันติเนี่ยเขาจริงๆเขาจะเกาะติดทุกเทศกาลถ้าตรุษจีนเขาก็
อืม
อ๋อ
จะปรับเป็นตรุษจีนใช่ไหมถ้าปีใหม่เขาก็จะมี
อ่าเป็นตรุษจีนของเขาปีใหม่
ใช่
ของคงของขวัญ
ธีมปีใหม่
แต่เขาก็จะมีธีมหลักของเขา
ตีมปีใหม่เขา
แต่คราวนี้ที่ผ่านไปในงงมากงงว่าธีมอะไรใช่
อยู่ไง งง งง ใช่
อือฮึ
ไหมเพราะมีอย่างที่เอ็ดดี้บอกมีรถจี๊ปเหมือนแบบ เรียกว่าอะไรฮะเหมือนการลุยป่า adventure หน่อยอ่ะ
เขาทำข้างหน้าตี
อือฮะ
inkjet เป็นป่าหมดเลยนะ
อ่า
เป็นป่าแล้วก็คือเอารถจี้มาตั้งข้างหน้าเลยเหรอคะโอ
ใช่ใช่
้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เจี๊ยบต้องไปดูนะเดี๋ยวมาดูข่าวนี้กันก่อน
แล้วเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้น อ่ะ
ค่ะ
คือว่าคุณสันติเนี่ยแห่งห้างแฟรี่แลนด์นครสวรรค์เนี่ยนะครับเขา
ช้า
อือฮึ
มีผุดไอเดียขึ้นมาคิดขึ้นมาเกี่ยวกับ ไดโนเสาร์
อืม
เกี่ยวกับทางทรัพยากรธรณี
อืม
เขาก็เลยเปลี่ยนแฟรี่แลนด์มาเป็นอย่างที่เอ็ดดี้เห็นไง
ยังไง <laughs> คุณเขาจะยังไงเขาจะเปลี่ยนไปแลนด์เป็นไดโนเสาร์ยังไงกัน
คือเขาบอกว่าเขาจะเปลี่ยนแฟรี่แลนด์ทั้งห้างเนี่ยนะครับเป็นแบบเป็นช่วงสิบสามพฤษภาคมที่ผ่านมาถึงสิบสองมิถุนายนนะครับทำร่วมมือกับสำนักงานทรัพยากรธรณีเขตหนึ่งจังหวัดลำปางนะครับเปลี่ยนธีมห้างให้เป็นเกี่ยวกับไดโนเสาร์ยุคดึกดำบรรพ์ว่าโลกเราเนี่ยมันเป็นมายังไง
อืม อืม
แล้วก็สมัยก่อนโลกเราเคยมีนอกจากสัตว์ที่เราเห็นปัจจุบันเนี่ยมันเคยมีสัตว์อะไรอยู่
อืม
อืม
เขาเลยมุ่งเน้นไปที่ไดโนเสาร์เลยครับ
ไดโนเสาร์
แล้วเขามีไดโนเสาร์ที่ตอนนี้เขาบอกว่าคุณสันติบอกว่าใหญ่ที่สุดเป็นการรวมตัวใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ต้องไปดูกันคุณจะรู้เลยว่าแรปเตอร์เนี่ยเป็นพันธุ์หนึ่งของไดโนเสาร์เนี่ยเป็นยังไง
อืม
แรปเตอร์ถ้าเราดู
ใช่ไหม ทีเล็กอะไรพวกเนี้ยจะเป็นยังไง
อ่า
อืม
ต้องไปดูเขาบอกว่าอยากให้อยากให้เด็กทุกคนของนครสวรรค์ได้มีโอกาสได้ไปสัมผัสแล้วจะได้รู้ว่าปัจจุบันที่มันมีภัยธรรมชงธรรมชาติอะไรเกิดขึ้นเนี่ย
อ๋อ
เพราะอะไร
อดีตมันก็เคยมีเขาว่ากันอย่างนั้นนะ
อืมอืม
อืม
โหเรื่องนี้คือตีมวันนี้นะคะเด็กๆชอบแน่เลยคุณดีใช่ไหม
ใช่ พี่เจี๊ยบมาต้องพาเด็กๆไปหรือว่าพี่เจี๊ยบเด็กเยอะอ่ะ
เด็กเยอะใช่ไหม เอ๊ะรู้สึกเน้นเด็กเยอะนี่มัน
<laughs> เพื่อนพี่เจี๊ยบก็มีลูกมีหลานอะไรอย่างเงี้ย
เขาสำหรับเด็กนักศึกษาอะไรอย่างงี้
อ๋อ
เด็กอย่างนี้คงไม่ชอบดูไดโนเสาร์นะคะคุณจี
อ้าว มีเสียงมีเสียงของคุณสันติคุณาวงศ์นะครับกรรมการผู้จัดการแฟรี่แลนด์นครสวรรค์เนี่ยไปฟังสักนิดนึงว่าเขา
อืมอืมอืม ค่ะ
เขาจัดธีมนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาเพื่ออะไรนะ
เขาพูดถึงเรื่องนี้ว่ายังไงบ้างอ่า
ค่ะ
ไปฟังจากปากเขาเองกัน
ค่ะ
อืม
นะครับ
ครับการจัดนิทรรศการครั้งนี้เราคิดว่า เอ่อเราอยากจะให้เด็กบ้านเราหรือประชาชนบ้านเรามีโอกาสได้เห็นสิ่งแปลกๆใหม่ๆสิ่งที่น่าสนใจและสามารถกระตุ้นความรู้สึกที่อยากจะ รักษาโลกของเราให้เป็นอยู่ที่ดี นี่ถ้าบอกว่าอยากให้รักษาโลก ก็ต้องรู้จักโลกเพราะฉะนั้นโลกของเราเกิดมายังไง มีสัตว์ขึ้นมายังไงมีวิวัฒนาการยังไงแล้วก็ถูกทำลายไปยังไง ความรู้ตรงนี้ถ้ามีความเข้าใจก็จะทำให้เด็กเกิดความรักโลก และรักอย่างถูกต้อง นั้นโครงการนี้เนี่ย เป็นการรวมไดโนเสาร์ครั้งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยตามคำพูดของกรมทรัพย์นะฮะเพราะมาจากหนึ่งมาจากกาฬสินธุ์มาจากศูนย์พิพิธภัณฑ์สิรินธร มาจากลำปางแล้วก็มาจากกรุงเทพ ทั้งสามแห่งรวมกันอยู่ที่นี่เพื่อให้เด็กหรือประชาชนได้เรียนรู้และได้เกิดความรู้สึกตามวัตถุประสงค์ข้างต้นที่บอกไป การจัดงานครั้งนี้เนี่ย เป็นการที่ใช้งบประมาณสูงมาก และต้องใช้กำลังอย่างมากมายการเคลื่อนย้ายการเคลื่อนย้ายไดโนเสาร์แต่ละครั้งเนี่ยนะอย่างจากลำปางเนี่ยยาวยี่สิบเมตรเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่โตมากนะฮะเพราะฉะนั้นเราทั้งค้นหา ข้อมูลจัดงานต่างๆกรมทรัพย์ร่วมมือจากทุกฝ่ายร่วมมือเพราะฉะนั้นจะให้คุ้มค่าที่สุดคือต้องมาดูกันมากๆเราอยากให้เด็กทุกคนในนครสวรรค์ไม่ว่าอยู่จุดไหนของนครสวรรค์ได้เข้ามาดูได้เข้ามาศึกษาแล้วก็ได้รับความรู้เพราะฉะนั้นมานะครับผมเชื่อว่างานนี้ไม่ได้จัดได้บ่อยๆ และจัดแล้วมาดูแล้วผมเชื่อว่าคุ้มค่าที่สุด ผมขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะฮะพาเด็กมาดูพาลูกหลานมาดูเพื่อทุกอย่างจะได้ เป็นความรู้แล้วก็เป็นข้อมูลให้ต่อไปครับ
อ่านั่นแหละฮะเป็นเสียงของคุณสันติคุณาวงศ์
ค่ะ
นะครับโดยส่วนตัวคุณสันติเนี่ยเขาก็ชอบทำอะไรแปลกๆใหม่ๆนะเอ็ดดี้จำตอนนั้นได้ไหม
ตลอด
โครงการต้นกำเนิดแม่น้ำเจ้าพระยาอะไรนะ
อันนี้ก็แปลกใหม่นะ
จำได้
จำได้แม่นค่ะ ต่อค่ะคุณอาจิ
คุณสันติเขาก็เขาก็เป็นแกนนำเหมือนกันนะเขาก็อยากทำให้
อ่า
อ่า nakhonsawan มีอะไร
คือ nakhonsawan ดี
nakhonsawan
ใหม่ๆใช่
ขึ้นนะแล้วอีกอย่างหนึ่งว่ากันตามตรงครั้งหนึ่งเคยคุยกับคุณสันติเขาก็บอกห้างเขาเนี่ยอยู่อยู่ใจกลางเมืองใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
แล้วเดี๋ยวนี้ความเจริญมันมักจะไปอยู่รอบๆนอก
อืม
ค่ะ
คนมันก็ไม่เข้ามาข้างในเขาก็พยายามจะทำอะไรให้มันมีให้
อืม
อืม
nakhonsawan ในในตลาดเนี่ยในปากน้ำโพเนี่ยมีอะไรโดดเด่นขึ้นมาไง
เดี๋ยวแล้วคนก็คือหันกลับเข้ามาในเมืองเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
อ่าก็คือทุกอย่างมันเกี่ยวเนื่องกันหมด
ใช่
อ่าฮะ
จริงๆถ้าเกิดพูดถึงเฟอร์รี่แลนด์ห้างห้างสรรพสินค้าเฟอร์รี่แลนด์ที่อยู่ในใจของพวก